ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 30 นะครับมีนาคมนะครับ 2567 นะครับ เอาเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาตาม เลขวงในนะครับ พี่น้อง FC ของอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ ครับเลขวงในหลุดออกมาได้อพี่น้อง FC ของอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ พี่น้อง FC เอาจริงแท้ซ้ำใด เป็นงวดแรกนะครับ ที่อาจารย์เพิ่นเอามาให้นะครับ แต่ว่าที่ผ่านๆมาเป็นเลขของอาจารย์ อ.ปากน้ำคือกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ <coughs> วงในของอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ เพิ่นได้มานะครับเนาะจักสิจริงแท้ซ้ำใดนะครับ พี่น้อง FC เอาก็จังค่อยไป ลุ้นไปชมนำกันนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนเลขของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำก็มาชนกัน ครับพี่น้อง FC วงในนะครับ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง FC บ่แม่นลาวพัฒนานะครับ ครับเลขชุดนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยนะครับ ของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ พี่น้อง FC ผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ผลงานรอบที่แล้วนะครับ พี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เบิ้งเอานะครับ รอบที่แล้วนะครับ พี่น้อง FC เข้า 78 ตรงๆนะครับ พี่น้อง FC 78ล่าง นะครับ พี่น้อง FC เพราะว่ารัฐบาลไทยออก 3 ตัวบนออก 626 นะครับ เลขล่างออก 78 นะครับ พี่น้อง FC เอาเส้นนาดีสีวงกลมให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ ตัว ที่มันเข่าเนาะพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC นี่คือ เขา78ตรงๆครับพี่น้อง FC ส่วนเลขวิ่งนะครับ เขาที่เลข7นะครับพี่น้อง FC เอารอบต่อไปนะครับ พี่น้อง FC เลขท่านอาจารย์มาชนกันกับเลขลับวงในนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ หวยมีที่มานะครับ เพิ่งจะตามนะครับ งวดแรกนำนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์เพิ่งจะ นำมาให้นำมาเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นงวดแรกนะครับ พี่น้อง FC เอาสิจริงแท้ซ้ำใดสิเขาบ่เขานะครับ อันนี้เสี้ยนนาดีกะนำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ เป็นแค่แนวทางคือกันนะครับ ครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยนะครับ เลขมีที่มานะครับ ของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำนะครับ มาชนของเพิ่นเด้อพี่น้อง FC มาชนของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำครับ เอาจังค่อยมาลุ้นมาชมนะครับ พี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับเด้อ เอาเซียนนาดีขออนุญาตเขียนอยู่เก้าอี้ก่อนนะครับเพราะว่า มองเขียนนะครับบ่ถนัดนะครับเพราะว่าบ่มีหม่องนั่งนะครับเนาะ เอาเขียนแล้วจังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับเลขหลุดวงในรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน ครับ1 เมษายน 2567 นะครับ เอาหาเงินใส่สงกรานต์พี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC นี่คือเลขหลุดวงในนะครับรัฐบาลไทยนะครับ มา2ตัวเดียวนะครับ เอาคู่เดียวครับพี่น้อง FC 2552นะครับ5225อย่าเพิ่งแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC มาเบิ่งรัฐบาลไทยของอ.ปากน้ำนะครับพี่น้อง FC อยู่ในคลิปเดียวกันเด้อพี่น้อง FC เพราะว่ามัน จ่อมือแล้วนะครับใกล้มือแล้วนะครับ ครับเป็นงวดแรกนะครับของอ.ปากน้ำนะครับที่ส่งมาให้นะครับพี่น้อง FC เอามาเบิ่งตัวเลขของท่านอาจารย์สะก่อนนะครับเนาะ <coughs> ครับของท่านอาจารย์นะครับอ.ปากน้ำเด่นที่ เด่น5กับ6ครับจับคู่นะครับพี่น้อง FC 52 56 58 52 56 58ครับยังพันแล้วเด้อพี่น้อง FC มาชนกันนะครับ กับของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับพี่น้อง FC ครับ เลขหลุดวงในนะครับ เอาจริงแท้ซ้ำใดนะครับพี่น้อง FC กับเบิ้งไว้เป็นแนวทางก้อนก็ได้นะครับ หรือว่าอยากเอาไปเสี่ยงไปลุ้นเบิ้งก็มีโอกาส มาได้คือกันนะครับพี่น้อง FC ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ โชควาสนาเฮานำนะครับ ครับหลัก6นะครับ63 64 68เอาตัวกันก็มีพี่น้อง FC นะครับกันนะครับ กัน92กับ96ครับจะเพิ่งแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC เอาเสียนาดีสิ ใส่สีไว้ก่อนนะครับจังค่อยสิให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ เด่น5กับ6เอา ครับเมื่อคืนมีผู้ใดโชคมันหลายอยู่เด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ แต่ว่าเขาตัวกลับแต่ว่าเซียนนาดีฟันศูนย์หลุดศูนย์นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮ้าแคปหน้าจอไว้ครับ หลุดวงในนะครับรัฐบาลไทยนะครับมา2ตัวเดียวนะครับ ครับพี่น้อง FC มาชนกันนะครับ เพิ่นส่งมาให้ยังเสียเนาะครับเนาะเพราะว่า แต่ว่าท่านอาจารย์นะครับอ.ปากน้ำเพิ่นบ่เด่นให้นะครับตัวใด ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลขมันมีอยู่ทั้งเบิด8คู่นะครับกับตัวรอง ร่วมกัน8คู่นะครับเด่นที่5กับ6นะครับ ก็มีสุดจับคู่นะครับก็มี52 56 58นะครับ63 64 68กัน92กับ96ครับ เอาพี่น้องเฮา เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยนะครับ ของท่านอาจารย์อ.ปากน้ำส่งมาให้ด่วนๆนะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้เซียนนาดีเดี๋ยวลงให้พี่น้อง FC เฮา อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับการันตีเลยว่ารัฐบาลไทยรอบนี้ <coughs> ปังคือเก่านะครับพี่น้อง FC <coughs> พี่น้องเข้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ เอาไปลงทุนนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ตัวเลขงามอีหลีพี่น้อง โดยเฉพาะ หลัก6นะครับเซียนนาดีมักหลัก6นะครับพี่น้อง FC มักหลัก6กับหลัก2นะครับก็มี92 52นะครับเนาะที่เซียนนาดี มักชอบนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับ ครับพี่น้อง FC เฮานะครับรอบนี้ก็ขอให้โชคหมานกันเด้อพี่น้อง FC ได้เงินไปทำบุญนะครับวันสงกรานต์นะครับ ให้มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกคู่ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้อง FC ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนำเด้อพี่น้อง FC ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูเสียเหลือเกินนะครับ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เซียนนาดีก็ยัง ถ้าฝนตกมาได้จะเป็นหวัดทันทีนะครับแพ้อากาศไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ